สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูที่แสนอร่อยมาฝากอีกแล้วค่ะ เมนูของเรานี้ทำออกมาแล้วมันอร่อยมาก เวลาทานนะคะ เส้นนุ่มหนุบอร่อยจริงๆค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
เรานำบะหมี่นะคะบะหมี่ กึ่งสำเร็จรูป ที่แบบแห้งๆเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะเอามาใส่ลังถึงค่ะใส่ลังถึงพอน้ำเดือดแล้วเราค่อยใส่นะคะหลังจากนั้นปิดฝา หลังจากปิดฝาไว้เสร็จแล้วนึ่งต่อไปประมาณ 5-7 นาทีนะคะที่บอก 5-7 นาทีนี่อยู่ที่ลักษณะเส้นของบะหมี่ค่ะบางคนเส้นบะหมี่อาจจะเส้นใหญ่บางคนอาจจะได้บะหมี่เส้นเล็กแล้วแต่นะคะเพราะนั้นเราถึงบอกว่านึ่งไว้ประมาณ 5-7 นาทีหรือบางคนจะเส้นใหญ่แบบประเภทราเมงก็อาจจะเป็น 10 นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอนึ่งบะหมี่ให้สุกนะคะเราก็ไปทำขั้นตอนต่างๆต่อไปนะคะขั้นตอนอื่นยังมีอีกเยอะค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะแตงกวานี่ล้างน้ำให้สะอาดถูผิวให้สะอาดเลยนะคะพริกนี่ใช้ประมาณ7เม็ดนะคะก็ล้างให้สะอาดต้นหอมผักชีก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะเริ่มจากการหั่นพริกนะคะพริกนี่เราจะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ คือซอยแบบนี้ค่ะพริกมาซอยก่อนนะคะ อันนี้พริกนะคะถ้าใครชอบเผ็ดมากสามารถเพิ่มปริมาณพริกได้อันนี้อยู่ที่ความชอบนะคะ เพราะบางคนชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยไม่เท่ากันอันนี้สามารถปรับเปลี่ยนสูตรได้ค่ะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดปานกลางก็ขนาดนี้พอดีนะคะ 6-7 เม็ด ต่อไปนะคะแตงกวา แตงกวานะคะถ้าเกิดว่าลูกยาวเราสามารถแบ่งครึ่งได้นะคะแบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะ ฝานแบบนี้นะคะแตงกวา จากแบ่งครึ่งเสร็จแล้วเราก็ซอยแบบนี้ค่ะ ถ้าหั่นทั้งลูกมันจะยาวเกินไปพอเวลาทานแล้วมาทานลำบากนะคะ แตงกวานี่อาจจะใช้หมด3ลูกเลยก็ได้หรือบางคนถ้าไม่ชอบแตงกวาเยอะก็อาจจะใช้แค่2ลูกก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ต้นหอมเราใช้2ต้นนะคะ เพราะต้นหอมเราต้นมันใหญ่เราก็เลยใช้แค่2ต้นพอค่ะ ผักชีต้นมันใหญ่ผักชีเราก็ใช้แค่1ต้นนะคะ ถ้าต้นเล็กก็ใช้2ต้นแต่พอดีของเราต้นใหญ่ค่ะเราใช้แค่ ต้นเดียว ต่อไปค่ะเตรียมชามผสมมานะคะ ใส่ซีอิ๊วดำหรือว่าซีอิ๊วหวานลงไป1ช้อนค่ะ ตามด้วยซอสถั่วเหลืองนะคะซอสถั่วเหลืองนี่ใส่ลงไป2ช้อน ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะน้ำส้มสายชูนี่ก็ใส่ลงไป1ช้อนค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะเกลือ ตามด้วยน้ำตาลทรายน้ำตาลทราย1ช้อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันนะคะ รสชาตินะคะที่เราทำนี้รสชาติกลางๆนะคะรสชาติปานกลางแต่ถ้าเกิดใครชอบรสชาติที่เข้มข้นมากกว่านี้สามารถเพิ่มสูตรเพิ่มจำนวนตามที่เราต้องการได้นะคะอันนี้อยู่ที่เราชอบนะคะ คนให้น้ำตาลทรายละลายคนให้เกลือละลายส่วนผสมจะได้เข้ากันนะคะ กระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยหลังจากน้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมค่ะกระเทียมนะคะใส่ลงไปเจียวค่ะ เจียวจนกระเทียมเหลืองนะคะ พอกระเทียมเหลืองใช้ได้ค่ะปิดไฟค่ะเสร็จแล้วเอากระเทียมที่เจียวนะคะเทใส่ลงไปในส่วนเครื่องปรุงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนให้น้ำมันกระเทียมเจียวและส่วนผสมต่างๆเข้ากันค่ะ ตอนนี้เรานึ่งมาเรานึ่ง7 นาทีนะคะตอนนี้เรานึ่งมาครบ7 นาทีแล้วค่ะบะหมี่เราก็จะเริ่มสุกแบบนี้แล้วนะคะนิ่มแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้เส้นมันจะเหนียวนุ่มแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเส้นเหนียวนุ่มจะใช้วิธีต้มก็ได้นะคะจะต้มก็ได้ค่ะอันนี้แล้วแต่นะคะแต่นี้ทำวิธีนี้มันจะทำให้เส้นเหนียวนุ่มค่ะอันนี้พอแล้วนะคะ7 นาทีค่ะ เตรียมชามมานะคะชามผสมค่ะใส่หมี่ที่เรา นึ่งเอาไว้ใส่หมี่ลงไปค่ะ หลังจากใส่หมี่ลงไปเสร็จแล้วคนนะคะคนให้เส้นหมี่กระจาย คนให้เส้นหมี่กระจายค่ะ เสร็จแล้วใส่แตงกวาลงไปค่ะ คนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งแตงกวากับบะหมี่ ต่อไปนะคะน้ำยำต่างๆที่เราเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้คนนิดนึงนะคะเผื่อน้ำตาลทรายนอนก้นหรือว่าน้ำตาลทรายไม่ละลายคนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันแล้วก็ราดลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่ส่วนผสมลงไปแล้วเราก็คนนะคะคนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสชาติให้เข้ากันเลยนะคะ พอคลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆเริ่มเข้ากันดีเสร็จแล้วโรยด้วยพริกนะคะพริกที่เราซอยเอาไว้ ตามด้วยต้นหอมผักชีค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แค่นี้เราก็จะได้บะหมี่ที่แสนอร่อยทานแล้วค่ะบะหมี่นี้จะเหนียวนุ่มนะคะ เหนียวนุ่มอร่อยมากอร่อยกว่าเส้นหมี่เหลืองอีกนะคะ
หลังจากนั้นเราก็เอานำมาจัดใส่จานนะคะ ลักษณะหน้าตาก็จะน่าทานแบบนี้ค่ะทำออกมาแล้วรสชาติอร่อยพอดีเลยนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ทานเจดีมากเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบทานเจนะคะ หรือว่าชอบทานเนื้อสัตว์ก็อาจจะเพิ่มเนื้อหมู เนื้อไก่ลงไปด้วย อันนี้แล้วแต่ชอบค่ะ พอดีเราชอบสูตรเจนะคะ เมนูมื้อนี้ก็เลยเป็นอาหารเจค่ะ